ชื่อเฟิร์สนะครับ อยู่คณะสถาปัตย์ครับ
ชื่อโมค่ะ อยู่คณะสถาปัตย์ปีสี่ค่ะ อย่างอย่างที่หนูมาที่นี่ครั้งแรกก็แบบว่ามาคนเดียวเลยไม่ได้แบบว่ามีเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเราจะแบบว่ากล้าที่จะเปิดใจมากกว่าว่าแบบที่นี่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยสอนให้น้องรู้จักการทำงานมากกว่าค่ะแบบว่าต่อไปแล้วเราต้องเจออะไรอะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมอะมันสำคัญคือการอยู่ด้วยกันมากกว่าครับช่วยเหลือกัน เพราะพี่ก็สามารถช่วยเหลือน้องได้ตลอด เพราะเราอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ก็ยากยากยากมากครับ <laughs> ดูขอบตาก็รู้ว่าโอ้ดำมากเลยครับ <laughs> ก็
ใช่
มันเป็นแบบสเกลบ้านแบบ detail มันเยอะครับ detail งานมันเยอะมันเลยต้องใช้เวลาทำความเข้าใจและเอาใจใส่มันด้วยครับ
สำหรับหนูก็ มันยากเป็นลำดับขั้นดีกว่าค่ะปีหนึ่งก็จะชิลๆหน่อยพอ แต่ก็ยังเป็นการปรับตัวอยู่แต่ถ้าแบบเริ่มขึ้นมาก็ถามว่าชิลไหมก็เหมือนจะชิลแต่ก็ไม่ชิล
ก็ก็น่ารักดีครับ
<laughs> อาจารย์อารมณ์แบบ feel เหมือนเพื่อนซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบกันเองก็คือเล่นได้อาจารย์ผู้หญิงก็จะ feel พี่สาวพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่ามัน
ก็คือเป็นกันเองแหละครับ เป็นกันเอง
ใช่กันเองมากกว่าแต่แบบถ้าถามว่าโหดไหมก็จะโหดในในเรื่องที่แบบงานหรืออะไรอย่างนี้
ครับ
ก็โหดอยู่แล้ว
สำหรับผมว่าไม่จำเป็นมันอยู่ที่ไอเดียของเราที่จะสื่อออกมาผ่านการเรียนรู้มากกว่าเออเรามองข้ามเรื่องเครื่องแต่งกายไป แต่มองที่ไอเดียมากกว่าครับ
มันจะ feel แบบว่าอยากมา มาเรียนแล้วแบบฉันจะแต่งตัวยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ยแบบวันนี้จะมีเสื้อคลุมวันนี้จะมีหมวกมีพ็อปมีอะไรต่างๆมันจะได้แบบว่าสนุกกับการเรียนมากมากกว่าแค่แบบชุดนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ไม่ได้แต่งอย่างนี้ทุกวันหรอกครับ บางวันก็แต่งชุดนักศึกษาบ้าง เพราะว่าวัน final หรืออะไรต่างๆ
วัน final
แบบมันทำให้เรารู้ตัวเองว่าเออเราควรแต่งกายในช่วงเวลาไหนแบบไหนดี แบบให้รู้กาลเทศะในตัวประมาณนี้ครับ Studio make อะไรพวกนี้จริง ๆ มันหลากหลายไม่จำเป็นต้องฝึกงานของ โดยสายอาชีพโดยตรงก็ได้ เพราะว่าสามารถฝึกในสายครีเอทีฟอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ
อย่างที่เห็นพี่ๆเขาแบบไปฝึกกันก็คือแบบจะเป็นสายแบบอาจจะไม่ได้สายนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแถวละแวกมอก็มีค่ะที่แบบว่า
เป็นจัดอีเวนต์คอนเสิร์ตอะไรแบบนี้มันมันได้หมดเลยครับ
อย่างของหนูก็ได้ทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาค่ะของตอนนี้ก็จะมีของทุนดรอาทิตย์ที่แบบเป็นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุนดรอรรถวิทย์อะไรที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแล้วก็อย่าง ทุนด้านความสามารถพิเศษหรือว่าแบบต่างๆที่แบบนักกีฬาแบบทุกอย่างเลยแบบประมาณ สิบกว่าทุนได้ที่แบบ ที่มหาลัยให้